โอเคฮะทุกคนนี่ผมมีให้ดูนะดูนะ นี่ขอชื่อว่าไม่หลับไม่นอนใช่ไหมขอไป FC ผมฮะทุกคนเลยนะ นี่ดูดิโอ้โห มีพลัง4 ล้าน71 ล้าน แบบนี้ก็ขอโอกาสตีหน่อยแล้วกันฮะทุกคน <laughs> ว่าถ้าเขาเอา11 ล้านมานี่คือผมเละฮะทุกคนผมบอกเลย ไหนดูหน่อยสิ งออู้ตอนนี้แรงมากฮะคนเร็วมากเลย บูฟ้าผมรับไหวไหมเนี่ย บูฟ้าฮะทุกคน โอ้โห ถือว่าดีอยู่นะเนี่ยแรงอยู่ฮะ เอาไปกินสตาร์ไปซะ โอเคฮะทุกคนสตาร์ไปหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ฟุยคาเกโตะฮะทุกคน เรียบร้อยเอา <laughs> โอเคฮะทุกคนเป็นไง ฮะต่อยมา2ทีนะบูฟาผมสบายมากฮะแล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยเอาไปกินเลยระเบิดปืนจากกล โต้มเป็นไงโอ้โห <laughs> บูไฟฮะเผาเพลิงไว้เนาะ เดี๋ยวเพลิงชั่วร้าย เดี๋ยวดีจังตวัดเลย เป็นไงล่ะ อันโดนต่อยธรรมดาเนาะ ราชาเขาอึดมากเลยเนี่ยพาสซีฟกายาเหล็กหาทุกคน ก็สตันคืนไปซะ ไม่ติดฮะทุกคนไม่เป็นไรเนาะแต่ว่ารอบนี้แหละลาก่อนนะ ลาก่อน โต้ม เรียบร้อยอ้าวติดไม่กระท้อเอาโห อึดนะเนี่ยทนมาถึงรอบ2ได้ไม่เป็นไรฮะตีธนาไป ก็ตีธรรมดาฮะ แล้วก็ตี2ที เรียบร้อย <laughs> โอเคฮะทุกคนเราทำการแค่นี้ก็พอนะทุกคนไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเยอะละ <laughs> เราพอใจในสิ่งที่มีฮะ <laughs> โอเคฮะทุกคนงั้นวันนี้ก็มีมาฮะชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ